สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดู ช่อดอกนะคะของ ต้นอะโวคาโดพันธุ์บูเจ็ตนะคะเพื่อนๆนี่ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีด ปุ๋ยนะคะบำรุงทางใบ เพื่อเปิดตาดอกนะคะ นี่ เริ่มจะออกช่อแล้วนะคะเพื่อนๆนี่คือต้นพันธุ์บูเจ็ตนะคะ เริ่มออกช่อดอกให้เห็นแล้วนะคะ เป็นช่อๆค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ซึ่งรอให้เขาบานนะคะเพื่อนๆ นี่ช่อดอก ออกเป็นช่อๆพอบานเสร็จนะคะเขาก็จะผสมเกสร โดยตัวตัวช่วยผสมเกสรได้ดีที่สุดก็จะเป็นผึ้งนะคะหรือชันโรง นะคะ จะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ออกช่อดอกเต็มเลย เนี่ยค่ะเพื่อน ทีนี้รอให้เขาบานนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าดอกบานนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตคลิป ให้เพื่อนๆได้ชม ช่วงที่ดอกอะโวคาโดบานอีกรอบหนึ่งนะคะนี่คือต้น ต้นอะโวคาโดพันธุ์บูเจ็ตนะคะ ซึ่งเขาจะออกดอกติดดอกช่วงนี้นะคะเพื่อนช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาค่ะ นี่คือต้น นี่คือต้นนี้นะคะ นะคะเพื่อนๆยังไม่บานนะคะ เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆก่อน นี่ เห็นไหมคะ